เมื่อวานนะครับของคุณโจ้ 12 คัน ถ้ายังไม่จุใจนะครับ วันนี้เรามีสวยๆ เด็ด ๆ อีก 12 คันนะครับ เป็น choice ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับขอกระซิบนิดนึงว่ามีรถหลัก 10 กิโลนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ประเดิมคันแรกกันเลยนะครับ กับรุ่นที่จำหน่ายป้ายแดงนะ ตอนนี้แถมเลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ 5,086 กิโลเมตรกับ Mercedes-Benz GLC 220D AMG รุ่น Facelift นะครับ คันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนจากรุ่นเดิมนะครับ จะมีเป็นไฟหน้านะครับที่เป็นระบบ LED Intelligent Light System มาเป็นระบบ Multi Beam LED นะครับกันชนหน้า AMG ทรงขนาดใหญ่ มีความเป็นสปอร์ตปรับความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับสีขาว Polar White สุดหรูนะครับ ตัวล้อของเขานะครับมีขนาดถึง 19 นิ้วมาพร้อมกับตัวได Double Spoke นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ภายในของเขานะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อม Memory Package หน้าจอ LCD ขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันนะครับ และไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้ถึง 64 สีนะครับ มาพร้อมกับตัว Blind Spot ด้วยนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ GLC 250D AMG เนี่ยไม่มีออปชันนี้มาให้นะครับ ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ Keyless Go กับรถคันนี้นะครับ กับรถปี 2020 พิเศษสุดๆนะครับ คันนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่ามี Advanced Warranty ถึงเดือนมีนาคมปี 2025 เลขไมล์น้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ 5,086 กิโลเมตร กับราคาที่เบนเคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นเองครับ คันที่แล้วนะครับไมล์น้อยไม่พอนะครับหลักพันกิโลเมตร คันนี้นะครับต้องร้องว้าวแน่นอนครับกับหลัก 10 กิโลเมตร เลขไมล์นะครับเพียงแค่ 16 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ พูดไปยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz GLC 220D ตัวคูเป้นะครับตัวรุ่นนี้นะครับมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับกับตัวท้ายที่มีความสูงนะครับช่องกระจกที่มีความเล็กลงนะครับทำให้รถมีความเป็นสปอร์ตคูเป้นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black สุดหรูนะครับไฟหน้าที่เป็นระบบ LED High Performance นะครับชุดแต่ง AMG นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับภายในของเขานะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับหน้าจอ Wide Screen ขนาด 12.3 นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันนะครับไฟ Ambient Light สามารถปรับได้ถึง 64 สีฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับรถปีใหม่สุดๆนะครับปี 2020 นะครับ warranty ยาวๆถึงปี 2023 กันเลยนะครับกับราคาพิเศษสุดที่เบนเคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 3,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อกับรถสปอร์ต roadster 2 ประตูนะครับ ขวัญใจของใครหลาย ๆ คน และที่สำคัญคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าสีและเลขไมล์เนี่ยหายากมาก ๆ ในตลาดนะครับ กับ Mercedes-Benz SLC 300 นะครับ มาพร้อมกับสีพิเศษสุด Selenite Grey นะครับ นาน ๆ จะเข้ามาสักคันหนึงนะครับ และที่สำคัญเลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ น้อยมาก ๆ เลยนะครับ กับรถนะครับรุ่นเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีเทอร์โบ 245 แรงม้า มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Package ไฟหน้า LED Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อม Memory Package หน้าจอ Audio 20 พร้อมตัวกล้องถอยหลัง ไฟ Ambient Light Analog Clock หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof กับรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์ต้องย้ำอีกทีว่าน้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 2,890,000 บาท อย่าปล่อยให้คันนี้หลุดมือไปเลยนะครับ สีนี้หายากมาก ๆ เลยนะครับ ยังอยู่ที่รถ roadster 2 ประตูนะครับ แต่คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่างบประมาณประหยัดประหยัดเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz SLK 200 AMG นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับ สามารถเข้าสวิตได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ มาพร้อมกับสี Iridium Silver สุดหรูนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ตัวรถมาพร้อมกับตัว AMG Package นะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Flamingo Red หน้าจอ Audio 20 พร้อม Analog Clock Air Guide นะครับ กับรถปี 2013 เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ เพียงแค่ 63,000 กิโลเฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งไม่ถึง 9,000 กิโลนะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 1,790,000 บาท ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่ 360,000 บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้ได้แล้วนะครับ ยังอยู่ในรถสปอร์ตนะครับผมกับคันนี้เป็นสปอร์ต 2 ประตู 4 ที่นั่งนะครับ กับ Mercedes-Benz C250 Coupe รุ่นสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับสีพิเศษอีกนะครับ สี Selenite Grey หายากมาก ๆ ในตลาดนะครับ กับไฟหน้าที่ระบบ LED Intelligent Light System ล้อแม็ก multi-spoke ขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 211 แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ภายในโปร่งสบายตาด้วยเบาะหนังสี Crystal Grey พร้อม Memory Package หน้าจอ Audio 20 พร้อม Navigation และกล้องถอยหลังนะครับ มาพร้อมด้วยระบบ Push Start นะครับ กับรถปี 2017 เลขไมล์น้อยมาก ๆ นะครับ เป็นแค่ 26,000 กิโล และราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้เป็นแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาเปลี่ยนโหมดนะครับ มาในสไตล์รถครอบครัวซีดานนั่งสบายๆและรักโลกนะครับ กับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid สามารถไม่ใช้น้ำมันในการวิ่งนะครับ ได้ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยความเร็วสูงสุดที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยนะครับ มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black สุดหรูนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG Package ไฟหน้าที่เป็นระบบ Multi Beam LED นะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อม Memory Package หน้าจอ Wide Screen พร้อมกล้องรอบคัน เครื่องเสียง Burmester นะครับ ไฟ Ambient Light ปรับได้ 64 สี Blind Spot นะครับ Head Up Display และรถปี 2019 ใหม่สุดๆ กันเลยนะครับ warranty ยาวๆ ถึงปี 2022 เลขไมล์นะครับ เพียงแค่ 33,000 กิโล และราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ ถูกมากๆนะครับ เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สีดำคันที่แล้วยังไม่ถูกใจนะครับ เรามีสีพิเศษนะครับ Selenite Grey กับรุ่นเดียวกัน Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid รุ่น AMG ตัว Top Option นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สุดประหยัดนะครับ แถมยังรักโลกนะครับ กับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc เทอร์โบ 211 แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้าอีก 88 แรงม้า รวมกัน 279 แรงม้า ปล่อยน้ำมันสูงสุดถึง 33 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับสีพิเศษนะครับ นานๆเข้ามาทีครับกับ Selenite Grey มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG Package ไฟหน้าเป็นระบบ Multi Beam LED นะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว Keyless Go หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนัง Nappa สีดำสุดหรูนะครับ พร้อม Memory Package หน้าจอ Wide Screen พร้อมกล้องรอบคัน เครื่องเสียง Burmester Head Up Display Sun Protection Package Luxury Climate Control ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับตัวรถปี 2017 เลขไมล์น้อยอีกแล้วนะครับ เพียงแค่ 27,000 กิโล และราคาที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ 2,590,000 บาท ราคานี้นะครับ ใครกำลังมอง C Class ป้ายแดง ลองมาดูคันนี้ดูก่อนนะครับ ว่าสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดจากรถซีดานนะครับ มาในสไตล์รถสปอร์ตซีดานคูเป้กันเลยนะครับ กับรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของ NK นะครับ กับ Mercedes-Benz CLS 250 รุ่น Exclusive รุ่น Facelift นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับกับตัวรถปี 2016 นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,200 cc เทอร์โบ 204 แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ รุ่น CLS นะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นรุ่นที่ถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ เพราะว่าตัวรถที่มีขนาดใหญ่กว่ารุ่น E-Class นะครับ และตัวรถมีสไตล์ที่เป็นแบบคูเป้นะครับ มีความเป็นสปอร์ต จุดเด่นของเขานะครับก็คือกระจกแบบไร้ขอบนั่นเองนะครับ มีสไตล์ตามรถคูเป้นั่นเองนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับสี Iridium Silver นะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายมาก ๆ นะครับ มาพร้อมกับตัว Exclusive นะครับที่เป็นไฟหน้าระบบ LED High Performance นะครับล้อแม็ก Multi Spoke ขนาด 18 นิ้ว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อม Memory Package หน้าจอ COMAND ราคาที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าสภาพดีสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ยังอยู่ในตระกูลสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้นะครับ แต่ไซส์เล็กลงมานะครับ กับรุ่น best seller ของ Benz NK เลยนะครับ กับ Mercedes-Benz CLA 200 รุ่น Urban นะครับ ต้องบอกเลยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีติดอันดับ 1 ของ Benz NK หลายปีติดต่อกันเลยนะครับ เพราะว่ารูปทรงของเขาที่มีความสวยงามนะครับ และเป็นรถซีดาน 4 ประตู 5 ที่นั่งที่มีขนาดไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ มีความคล่องตัวสูง และเครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,600 ซีซีเทอร์โบ 156 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าพิเศษสุดที่ราคานั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราไปดูออปชั่นเขาดีกว่านะครับ กับไฟหน้าที่เป็นระบบไบซีนอนนะครับ ล้อแม็ก multi-spoke ขนาด 18 นิ้วนะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี crystal grey สุดหรูนะครับ พร้อม memory package หน้าจอ Audio 20 พร้อมตัวกล้องถอยหลังนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวรถมาพร้อมกับตัวปี 2015 นะครับ และที่สำคัญว้าวแน่นอนครับ เพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหารถญี่ปุ่นป้ายแดงนะครับ ลองมาขับเบนซ์กันดูดีกว่านะครับ ขยับไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งไซส์นะครับ กับ Mercedes-Benz C300 Diesel BlueTEC Hybrid กับรุ่น AMG ตัวท็อปนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยครับว่ารถเป็นรถที่ประหยัดมาก ๆ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ 2,200 ซีซีเทอร์โบนะครับ 204 แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้าอีก 27 แรงม้า รวมกัน 231 แรงม้าเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตร คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัว top option นะครับ ตัว AMG สุดหรูสุดสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับสีขาว Polar White นะครับ ชุดแต่ง AMG รอบคัน ไฟหน้าที่เป็นระบบ LED Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อม Memory Package หน้าจอ Audio 20 พร้อม Navigation และกล้องถอยหลัง เครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ กับรถปี 2015 เลขไมล์น้อยนะครับ เพียงแค่ 50,000 กิโล ตกเฉลี่ยนะครับ ปีละไม่ถึง 10,000 โลนะครับ กับราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ 1,590,000 บาท ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่ 320,000 บาท คุณก็สามารถขับ Mercedes-Benz ได้แล้วนะครับ ยังอยู่ในตระกูล C Class นะครับ แต่คันนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ Plug-in Hybrid นะครับกับ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid รุ่น AMG ตัวท็อปนะครับ เทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับ เราเสียบชาร์จไฟบ้านนะครับ สามารถวิ่งได้ในระยะทาง 30 กิโลเมตร โดยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 33 กิโลเมตรต่อลิตร เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆกันเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับตัว top option นะครับ และสีของเขาก็เป็นสีพิเศษหายากนะครับ สี Telluride Grey มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG Package ไฟหน้า LED Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำพร้อม Memory Package หน้าจอ Audio 20 พร้อมกล้องรอบคัน และเครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light กับรถปี 2016 นะครับ เลขไมล์น้อยอีกแล้วนะครับ เพียงแค่ 44,000 กิโล และราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครได้คันนี้ไปเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ เดินทางกันจนถึงคันสุดท้ายของ EP นี้นะครับ คันที่ 24 ของเรานะครับ กับ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid คันนี้ คันนี้นะครับต้องบอกเลยครับจุดเด่นเขามาพร้อมกับสี Obsidian Black ตัดกับภายในที่เป็นสีแดง Cranberry Red นะครับ เรียกได้ว่าหายากมาก ๆ เป็นการตัดกันที่ลงตัวและสวยงามมีความเป็นสปอร์ตนะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว Keyless Go หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงสุดหรู Cranberry Red พร้อม Memory Package หน้าจอ Audio 20 พร้อมกล้องรอบคันและเครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า กับตัวรถปี 2016 นะครับ เลขไมล์น้อยแล้วนะครับ เป็นแค่ 29,000 กิโล และราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ 1,790,000 บาท อย่าปล่อยให้รถสวยๆหลุดมือกันไปเลยนะครับ
โอ้โห พี่แปนรถทั้ง 12 คันของพี่แปนในวันนี้นะครับ สวย เท่ากับ 12 คันของผมเมื่อวานเลยนะครับ ทั้งหมด 24 คันเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยทุกคันครับ
ใช่แล้วครับ มาไวไปไวนะครับ โอนก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวยทุกคันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com นะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยทีเดียว หรือง่ายๆนะครับ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ เพื่อติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK เลยครับ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเข้ามาจุใจนะครับ 24 คันกันเลยนะครับ เรามาติดตามนะครับสัปดาห์หน้าจะเข้ามาเยอะแค่ไหนครับผม
ใช่แล้วครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ